สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พรหมสวัสดิ์ วันนี้ก็ตรงกับเดือนเมษายน วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 180 ตารางวา หรือว่า 1 งาน 80 ตารางวา นั่นเองครับ <laughs> เป็นที่ดินแปลงสวยติดกับถนนลาดยางเนี่ยเส้นนี้เลยครับ แล้วก็มีไฟฟ้า มีประปา ประปาเนี่ยเป็นประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์ เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที แล้วก็ห่างจากถนนนะครับลาดยางเข้าไปประมาณสัก 15 เมตร นะครับ ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้ทันทีนะครับ ราคาขาย เนื้อที่ 180 ตารางวา นะครับ ขายยกแปลง 550,000 บาท 550,000 บาท โอ้ ราคาเนี่ยถือว่าเหมาะสมมากๆนะ เพราะว่าเป็นที่ดินที่ในชุมชนนะครับเนี่ย มีเพื่อนบ้านอย่างชัดเจน นะครับ ซึ่งก็เป็นที่ดินที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ ขับรถประมาณสัก นะครับ ประมาณสัก 10 นาทีก็มาถึง นะครับที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ เนื่องจากเป็นที่ดินแปลงสวยเหมาะที่จะซื้อเพื่อ ก่อสร้างบ้านเป็นที่พักอาศัย เนื้อที่ 180 ตารางวาเนี่ยโอ้เกือบครึ่งไร่ครับ <laughs> เป็นทางเข้าเนี่ยก็ชัดเจนนะครับ เป็นทางเข้าที่ นะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ เนี่ยที่ดินก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นพื้นที่ที่น่าสนใจ นะครับ ถ้าจะสร้างเป็น นะครับ ถ้าจะสร้างเป็นบ้านจัดสรรนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ จากดูพื้นที่นะครับ ดูจากพื้นที่เนี่ย นะครับ น่าจะได้อยู่ประมาณสัก 3-4 หลัง นะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่เขาสร้างบ้านจัดสรรเนี่ยนะครับ เนื้อที่ประมาณ 50 ตารางวาก็ตอนหนึ่งหลังนะครับ ตรงนี้เนี่ย180 ตารางวาเนี่ยนะครับบวกลบแล้วน่าจะอยู่ประมาณสัก 3 หลัง โอ้โห ราคา 550,000 บาทเนี่ยน่าสนใจนะครับ แล้วก็ราคานี้นะต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้ นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็สถานที่ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ กับที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็น นะครับค่ายลูกเสือเกาะโกดกงโอ้โห เป็นค่ายลูกเสือที่นะครับเป็นที่รู้จักของจังหวัดสุรินทร์ นะเป็นค่ายลูกเสือที่ได้มาตรฐานที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ นะครับ แล้วก็ไปไม่ไกลเท่าไหร่ก็จะนะครับไปถึงตลาด นะครับมหาเฮงไนท์พลาซ่า นะครับก็จะเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะครับตลาดที่ใหญ่แล้วก็ได้มาตรฐาน แล้วก็สถานที่ราชการใกล้ๆก็คือโรงเรียนมหิธร จังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นโรงเรียนที่สอนระดับ นะครับมัธยม นะครับ ชั้นมัธยมต้นและมัธยมปลาย <laughs> นะครับ ซึ่งก็มีนักเรียนไปเรียนจำนวนมากนะครับ เป็นเครือข่ายของโรงเรียนสิรินธรประจำจังหวัดสุรินทร์ นะครับ แล้วก็ศาลจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ ค่ายทหารนะครับวีรวัฒน์โยธินก็อยู่ใกล้ๆนะครับ สถานที่ที่มีความสำคัญจำนวนมากเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะบอกได้หมดเพราะว่าตรงนี้เนี่ย นะครับเป็นที่ดินที่อยู่ใกล้เมือง นะเหมาะมากๆสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา นะครับทำเลสร้างบ้านที่อยู่ใกล้ๆเมืองชานเมืองราคาเนี่ยโอ้โห นะครับถูกสุดๆครับราคานี้หาไม่มีอีกแล้วนะครับ เนื้อที่1นะครับ1งาน80ตารางวาหรือว่า180ตารางวาขายยกแปลง 550,000 บาทราคาต่อรองได้นะครับ วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินและก็ทีมงาน นะครับที่ได้ติดต่อให้ผมก็ณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มาทำการรีวิว และก็เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไป ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ FC ที่ติดตามการทำงานของผมมาโดยตลอด วันนี้ขอบคุณมากขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ